ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ กำลังรับอาหารบิณฑบาตนะครับนี่ เด้อ หลังจากไปบิณฑบาตมานะครับ ก็นำข้าวมารวมกันนะครับ จากนั้นก็ให้พรนะครับ ให้พรเสร็จก็นำบาตรมารับภัตตาหารนี่นะครับนี่ ญาติโยมที่มาจังหันจะได้ประมาณนะครับ 15% นะครับ นอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนะครับ อาศัยนี่นะครับ นี่ญาติโยมโอนปัจจัยมานะครับ ถวายเป็นค่าภัตตาหารบ้างนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็มอบให้พระอาจารย์พระครูบดีกาหนูเพียรนะครับ ไปซื้อของนะครับ ไปกับไวยาวัจกรของวัดนี่นะครับนี่ ไปที่ตลาดเจริญศรีนู่นนะครับ ซื้อภัตตาหารนะครับ พวกผักพวกผลไม้นะครับ ส่วนพวกปลาพวกเนื้อไปที่แมคโครโลตัสนะครับ จากนั้นก็มาให้แม่ขาวแม่ชีปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับนี่ ครูบาอาจารย์ท่านเมตตานะครับ เดินทางมาประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม เข้าปริวาสกรรมชำระศีลนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญแห่งนี้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ดูนะครับ ประมาณ 90 กว่ารูปนะครับ ตอนนี้พระนะครับ เฉพาะพระนะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชีประมาณ 30 กว่าๆ นะครับ ทั้งแม่ขาวที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ส่วนสามเณรมีด้วยกันห้าสามเณรนะครับ กำลังเรียนบาลีนะครับ มีฝ่ายห้องกรรมฐานนะครับ ฝ่ายคณะช่าง และก็ฝ่ายศึกษานะครับ นักเรียนนะครับ ปริยัติธรรมนะครับ เด้อ และก็แม่ชีแม่ขาวที่โรงครัวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูได้ชมนะครับนี่